บทที่ เก้า เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการสนทนา คุณเคยได้ยินหัวหน้างานพูดแบบนี้กับคุณหรือไม่ ช่วยมาที่ห้องทำงานของผมหน่อย ระหว่างทางที่เดินไปยังห้องทำงานของเขา คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ดีจริงๆ หัวหน้างานต้องเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็ขึ้นเงินเดือนให้แน่ คงไม่ใช่แบบนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ ส่วนมากน่าจะเป็นการทบทวนความผิดของเราซะมากกว่า ในหัวได้แต่คิดว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะ ขณะเดียวกันก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็ยอมรับผิดเสียดีกว่า แต่เอ๊ะจะเป็นเรื่องอะไรกันนะ ต้นทุนของโครงการ A เกินงบ ไม่ได้รับโทรศัพท์ของลูกค้าเมื่อตอนบ่าย หรือจะมีคนไปฟ้องอะไรกับหัวหน้าอีก เดือนนี้ผลงานก็ไม่ดีเลย หรือหัวหน้างานจะหยิบเรื่องอะไรมาสับเราอีกเนี่ย แต่ปรากฏว่าหัวหน้างานแค่เห็นว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์ขัน จึงอยากให้มารับหน้าที่พิธีกรในงานเลี้ยงประจำปีของบริษัทเท่านั้นเองดังนั้นแล้ว ถ้าหากหัวหน้างานพูดว่าช่วยมาที่ห้องทำงานของผมหน่อยสิ ผมอยากจะคุยเรื่องที่จะให้คุณมาเป็นพิธีกรในงานเลี้ยงประจำปีของบริษัท เสียตั้งแต่ตอนแรก คุณก็คงมีความมั่นใจในระดับหนึ่งแล้ว แทนที่จะต้องมาคาดเดาเหตุการณ์และกระวนกระวายใจ แต่คุณจะเริ่มคิดถึงรายละเอียดต่างๆของงานเลี้ยงประจำปี และเมื่อพบหัวหน้างานจึงเข้าสู่สภาวะการทำงานได้อย่างรวดเร็ว พูดคุยกันเพียงเล็กน้อยแต่มีประสิทธิภาพอย่างมากหลายครั้งที่การสนทนากินเวลาและน่ารำคาญ ก็เป็นเพราะขาดการเริ่มต้นการสนทนาที่ดีในช่วงแรก ซึ่งจะช่วยให้ทุกคนโฟกัสไปที่ประเด็นหลัก และป้องกันไม่ให้ต่างคนต่างคิดไปคนละทาง จนยากที่จะพูดคุยและสร้างข้อตกลงร่วมกันได้อย่างรวดเร็ว กระบวนการสื่อสารหรือ Interaction Guidelines ห้า ขั้นตอนนี้จะช่วยให้คุณวางกรอบง่ายๆสำหรับการสนทนาในแต่ละครั้ง เริ่มการสนทนาและหาข้อตกลงร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอเพียงคุณพัฒนาตนเอง และสร้างกระบวนการสื่อสารซึ่งประกอบด้วย Open Clarify Develop Agree Close แบบนี้ได้ ก็จะทำการสรุปการสนทนาได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ต่อไปเรามาแนะนำ Interaction Guidelines ในแต่ละขั้นตอนกันว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มการสนทนา Open สิ่งสำคัญในขั้นตอนนี้อยู่ที่การบอกวัตถุประสงค์และความสำคัญของการพูดคุยในครั้งนี้ได้อย่างชัดเจน ขณะที่คุณเริ่มการสนทนา หรือจะพูดแบบง่ายๆก็คือ ทำไมต้องทำการสนทนา คุณหวังว่าจะได้ผลลัพธ์อย่างไรในท้ายที่สุด ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งการประชุม การส่งหนังสือ และโทรศัพท์ หรือการพูดคุยต่อหน้า การเริ่มการสนทนาที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณกำหนดรูปแบบการพูดคุยในครั้งนี้ได้ และช่วยให้แต่ละฝ่ายเตรียมตัวล่วงหน้า ซึ่งจะทำให้เกิดการสนทนาที่มีประสิทธิภาพ ปัญหาที่พบได้บ่อยในขั้นตอนนี้คือการบอกอย่างคลุมเครือจนเกินไป เช่น ในตอนแรกที่ตั้งใจไว้ว่าจะพูดคุยกับทีมงานที่รับผิดชอบโครงการ เกี่ยวกับความคืบหน้าของโครงการล่าสุด คุณหวังว่าจะหาสาเหตุที่มีรายละเอียดและแผนการแก้ไข แต่กลับกลายเป็นพูดว่า ผมอยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับการทำงานของคุณในระยะนี้ เอาล่ะ คู่สนทนาก็จะเริ่มบ่นนู่นบ่นนี่ คุยกันเป็นครึ่งค่อนวันแต่ก็ยังไม่เข้าสู่ประเด็นหลักสักที คุณอาจพูดแบบนี้ว่า หัวหน้างานให้ความสำคัญกับโครงการนี้มาก วัตถุประสงค์ที่เราคุยกันในวันนี้ก็เพื่อทำความเข้าใจสาเหตุที่ความคืบหน้าของโครงการล่าช้า และหาแผนงานที่มีรายละเอียดและเป็นไปได้ เพื่อให้โครงการเสร็จทันตามกำหนด การพูดแบบนี้จะทำให้คู่สนทนาเข้าใจถึงความสำคัญของเรื่องที่จะพูดคุยกันได้อย่างทันที และทราบว่าการพูดคุยในวันนี้ไม่ใช่การประชุมเพื่อบ่นและติเตียน แต่เป็นการจัดทำแผนงาน การปฏิบัติเช่นนี้จะช่วยลดการสนทนาออกนอกประเด็นลงได้ ขั้นตอนที่สอง ทำความเข้าใจข้อมูล clarify สิ่งสำคัญในขั้นตอนนี้อยู่ที่การแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างเพียงพอ และรับประกันว่าทุกคนได้รับข้อมูลเท่าเทียมกัน คุณต้องทำให้ทั้งสองฝ่ายพูดคุยภาษาเดียวกัน ถึงจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ต่างคนต่างคุยเรื่องของตนเองได้ ซึ่งจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายจัดทำแผนงานบนพื้นฐานของความเข้าใจร่วมกัน สิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจในขั้นตอนนี้ได้แก่ สถานการณ์ขณะนี้เป็นอย่างไร มีข้อมูลใดบ้าง มีทรัพยากรเท่าไหร่ ต้นทุนและงบประมาณเป็นอย่างไร ทั้งคุณและคู่สนทนามีความกังวล อุปสรรค หรือความท้าทายใดบ้าง กลับมาดูตัวอย่างโครงการที่ล่าช้าเมื่อสักครู่กัน คุณอาจทำการซักถามเพื่อทำความเข้าใจที่มาที่ไปของปัญหา และแบ่งปันข้อมูลที่คุณทราบได้ เช่น เพราะเป็นโครงการนำร่อง หัวหน้างานจึงถามรายละเอียดเกี่ยวกับความคืบหน้าของโครงการทุกสัปดาห์พร้อมทั้งกำชับให้เอาใจใส่ในโครงการให้ดี แต่ตอนนี้ผมเห็นว่าความคืบหน้าของโครงการล่าช้ากว่าที่วางแผนไว้เล็กน้อย เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า คนส่วนมากมักเคยชินกับความคิดที่ว่าต้องเป็นแบบนั้นแน่ โดยคิดว่าตนเองควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้ หรือรู้สึกว่าคู่สนทนาน่าจะรับรู้ข้อมูลโดยรวมทั้งหมด คุณลองนึกถึงภาพยนตร์และซีรีส์ที่เคยดูมาตั้งแต่เด็กจนโต คุณที่อยู่ในฐานะผู้ชม น่าจะเคยร้อนใจไปกับความเข้าใจผิดที่เกิดจากการไม่อธิบายให้เข้าใจชัดเจนของตัวละคร จนเกิดเป็นเรื่องยุ่งๆขึ้นมาบ้าง ลองคิดดูให้ละเอียดว่าคุณพบว่าสิ่งนี้เกิดจากปัญหาในการทำความเข้าใจข้อมูล และแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน เราขอเน้นย้ำเป็นพิเศษว่าการสนทนาให้มีประสิทธิภาพจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งก็คือการวางแผนที่มีรายละเอียดและกำหนดการการดำเนินการพื้นฐานได้ ขั้นตอนที่สาม พัฒนาแผนงาน Develop ในขั้นตอนนี้คุณต้องทำการพูดคุยถึงวิธีแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยอาศัยข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาก่อนหน้านี้ จึงต้องเป็นแผนงานที่มีรายละเอียดและสามารถปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่การตัดสินใจชั่ววูบ โดยไม่มีข้อมูลอ้างอิง ระหว่างจัดทำแผนงาน คุณต้องตรวจดูว่าแผนงานนี้ต้องใช้ทรัพยากรและการสนับสนุนใดบ้าง สามารถปฏิบัติได้หรือไม่ เช่น แผนการท่องเที่ยวของพนักงานทุกคนที่จะมีขึ้นในเดือนหน้า จะเดินทางไปที่ไหน ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายุโรป แต่เมื่อกลับมามองความเป็นจริงจะพบอุปสรรคต่างๆ เช่น งบประมาณเพียงพอหรือไม่ พนักงานจะขอวีซ่าได้ทันหรือไม่ สุดท้ายจึงได้ทำตามแผนเดิม คือเที่ยวกระบี่สามวัน กลับมาที่ตัวอย่างเรื่องความคืบหน้าของโครงการล่าช้ากว่ากำหนด คุณจะแก้ไขอย่างไร ยังจำเทคนิคในการขอความช่วยเหลือเพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วม involvement ที่เราเคยกล่าวถึงก่อนหน้านี้อยู่ไหม เพื่อให้คู่สนทนาเห็นชอบและมีแรงผลักดันในการดำเนินการหลังจากที่ได้พูดคุยกันไปแล้ว คุณต้องทำการซักถามด้วยคำถามจำนวนมาก เพื่อให้คู่สนทนามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นของตนเอง เช่น คุณอาจถามคำถามปลายเปิด หรือบอกว่าคุณคือคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดในบริษัท เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณมีแผนงานอะไรแนะนำไหม ว่าควรทำแบบไหนดี ยังต้องการการสนับสนุนด้านไหนอีกบ้าง หรือให้ใครทำจะเหมาะสมที่สุด หลังจากกำหนดแผนงานได้แล้ว ต่อไปเราจะใช้ขั้นตอนที่ สี่ สร้างข้อตกลงร่วมกัน agree ในการจัดทำแผนดำเนินการที่สามารถปฏิบัติได้ ในขั้นตอนนี้คุณต้องทำให้แผนงานสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง คุณต้องทำความเข้าใจรายละเอียดของแผนการดำเนินงานให้มากขึ้นอีกขั้น มีงานอะไรบ้างที่ต้องทำ ตกลงว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ หลังกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบของแต่ละคน และจัดทำแผนติดตามความคืบหน้าแล้วจึงจะมองเห็นการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมได้ หรือจะพูดง่ายๆก็คือ คุณต้องระบุให้ชัดเจนว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ขั้นตอนสุดท้าย สรุปการสนทนา close ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้เราก็ได้พูดคุยกันแล้วอย่างเต็มที่ เวลานี้คุณต้องทำการสรุปง่ายๆ ให้กำลังใจคู่สนทนา สร้างความมั่นใจให้กับเขาว่าจะสามารถทำงานนั้นได้สำเร็จ และจบการสนทนาด้วยดี ลองคิดดูว่าทำไมทุกครั้งที่เกิดสงคราม ทหารของสองฝ่ายกำลังเผชิญหน้ากัน เราจะได้เห็นผู้บังคับบัญชาตะโกนอยู่แถวหน้าเสมอๆ ยุทธวิธีการรบและการวางแผนกำลังทหารต่างถูกกำหนดไว้แล้วไม่ใช่หรือ ความจริงแล้วนี่คือการแสดงออกทางจิตใจเชิงบวกอย่างหนึ่ง เป็นการส่งผ่านความตั้งใจแน่วแน่ที่จะเอาชนะ สร้างขวัญและกำลังใจให้ทหาร ซึ่งจะช่วยให้ทหารของเขาต่อสู้อย่างเต็มที่จนได้รับชัยชนะกลับมานั่นเองตอนนี้เราได้อธิบายให้คุณทราบเกี่ยวกับกระบวนการสื่อสาร Interaction Guidelines จนครบทั้งหมดแล้ว โปรดสังเกตว่ากระบวนการนี้มีการเรียงลำดับอย่างเป็นขั้นตอนตามสูตร Open Clarify Develop Agree Close ขั้นตอนง่ายๆเหล่านี้จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากการฝันร้ายจากการดำเนินการสนทนาที่คู่สนทนามาพบหน้าแต่ไม่คุยกัน หรือคุยกันตั้งนานแต่ไม่ได้ข้อสรุปสักที